สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ผมเชื่อว่ามันดีต่อร่างกายจริงๆครับ นั่นก็คือ Boom Collagen Plus ครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับทราบกันดีอยู่แล้วว่าการทานคอลลาเจนมันดีต่อร่างกายอย่างไรบ้าง ขยายความให้สักเล็กน้อยก็ได้ครับ สุขภาพดีขึ้นครับ ผิวพรรณดีขึ้น รวมไปถึงข้อต่อและเล็บรวมไปถึงกระดูกด้วยเช่นกันแต่คอลลาเจนก็มีอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดทำไมจะต้องกิน Boom Collagen Plus ครับ นอกจากมีคอลลาเจนแล้วยังมีมัลติวิตามินด้วย และที่สำคัญนะครับ มีค่า โอ แรค สูงครับ นั่นแปลว่ามีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระที่จะเข้าสู่ร่างกายได้ดีเยี่ยมจริงๆ รสชาติอร่อยมาก เนื่องจากว่าเป็นลิ้นจี่นะครับ ทานง่ายและที่สำคัญไม่คาวด้วย และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดตัวหนึ่งของบริษัท The Icon Group เลยก็ว่าได้อะใครอยากลองนะครับ หรือว่าคนที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับ อยากจะสั่งซื้อง่ายๆเลยครับ ติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือง่ายกว่านั้นนะครับ ลิงก์ทางด้านล่างนี้นะครับ คลิกได้เลยครับ แนะนำเยี่ยม